แค่อีหยังล่ะนั่นน่ะแค่หยังล่ะ ฮะ
ค่ะ
ค่ะ ซ้ำนี่พ่อติเนี่ย
ยำ
ต้มยำกระดูกหมู ต้มยำกระดูกหมูจ้ะพี่น้อง แกค่าที่ว่างันน่ะ
คือ
จักหิวบ่ล่ะเนี่ยข้าวเนี่ยหิวบ่เนี่ย
อืม
หิวหน่อยๆบ่หิวหลายแต่ว่าถึงเวลาต้องกินพี่น้องไปกินยากินหยังมื้อนี้บ่หิวปานใดแม่นบ่ อืม กินได้กินข้าวกับต้มกระดูกหมูแซ่บบ่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ต้มยำกระดูกหมูจ้ะพี่น้อง ต้มยำกระดูกหมู
รสชาติเป็นไงแม่กันจิ้มก็ใส่ได้อยู่เด้
เต้ เฮ็ดแซ่บอยู่ หลานชายเอามาให้
เจ้านี่เฮ็ดแซ่บไว้นัวดีเลยนะ
อืมหลานชายเอามาให้ ต้มกระดูกหมูเมื่อหลานเฮาก็มาซื้อมาต้มมาก็ได้ ง่ายๆต้มยำกระดูกหมูอีแม่ละมักกินอยู่ได้มันๆแม่นบ่ อืมมักกินมันๆแต่มันเปื่อยกินเปลี่ยนไปเรื่อยๆกินซ้ำเก่าบ่ได้จ้ะพี่น้อง
ก็มันเกลือ
กินเปลี่ยนไปเรื่อยๆฝนตกเบิดมื้อได้กินแล้วข้าวบาดนี่ อืม
บ่ตกก็กินอยู่นี่
<laughs> บ่ตกก็ได้กินคือเก่าแล้วว่ะ บ่ตกก็ได้กินคือเก่า อืม อ่าก็ตักใส่ อ่าดูผมยาวอีกแล้วตัดสามมือข้างหลังขึ้นอีกแล้ว อืมสดตักไปใส่หลายๆเลยตักไปใส่แล้วก็สด
โอ้ยมันฮ้อน
ฮ้อนยายยายพรละอุ่นมาฮ้อนๆเนาะ เจ้าก็ตักไปใส่ในถ้วยข้าวนั่นน่ะ กิน ผู้เฒ่ากินข้าวได้แซ่บนัวอยู่ เอาบ่ข้าวเมาเอาบ่
บ่
ฮะ
บ่ย้านมันแห้ง
อีหยังก็
ย้านมันแม่น
ย่านแนน
อืม
ย่านแนนไปกินหมักผลไม้คู่ คู่หนูอย่ามาใหายนี่เด้อ
อืม
ค่อยแค่กิน ผลไม้เนี่ย หมักล่องกองเนี่ยหวานเจี๊ยบอยู่แม่นบ่
หวานอยู่ด้วย แซ่บ
มันก็ได้ซ้ำใจบุญนี่ก็ได้ ลิ้นอยู่เบิดมือมือขึ้นขึ้นนี่ก็สิเบิดขึ้นอยู่เนี่ย
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบห้าก็มาถึงมา
สดกินหลายๆน่ะน่ะเจ้ากินยังค่ายำได้อยู่ติ อืมเอาบ๊ายบายลูกหลานซะ
บ่เอิ้นเขากินเขา
กินบ่เอิ้นบ่ฮู้ว่าข่อยอัดคลิปแล้วอืม